ข่าวล่าสุดจาก 4 บริษัทภาคีของประเทศญี่ปุ่นครับคุณผู้ชม นั่นก็คือ Isuzu Suzuki Toyota และก็ Daihatsu ที่ร่วมกับ Hino นั่นเองครับ คือเขาจัดกิจกรรมทดสอบสมรรถนะยานยนต์ด้วยกันนะฮะคุณผู้ชม และที่สำคัญรวมถึงมันเป็นคอนเทนต์ในคลิปวิดีโอนี้ครับ นั่นก็คือน้องเขียวเหลือง Toyota Thai Taxi Concept ที่มาในรูปแบบของรถยนต์แท็กซี่ญี่ปุ่นนั่นเองครับคุณผู้ชม จากบทสัมภาษณ์นี้ของ Toyota นะฮะเขาบอกว่าถ้ากระแสตอบรับดีเนี่ยเขายินดีที่จะเปิดไลน์ผลิตและก็ส่งแท็กซี่มิเตอร์ที่เป็นรูปแบบแท็กซี่มิเตอร์ของญี่ปุ่นเพื่อจะจัดจำหน่ายในประเทศไทยโดยเฉพาะนะครับคุณผู้ชม หลังจากนี้ครับถ้าเกิดว่ากระแสตอบรับมันดีจริงๆนะครับรถยนต์แท็กซี่เขียวเหลืองของเราเนี่ยเราอาจจะได้ใช้รูปแบบเดียวกันกับญี่ปุ่น อาจจะไม่ใช่ Toyota Altis แล้วนะครับคุณผู้ชม คือมันดียังไง เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละข้อครับว่ามิติตัวถังแล้วก็ข้อมูลของรถยนต์ที่มันเป็นแท็กซี่ของญี่ปุ่น ถ้าเกิดว่าทำการตลาดในประเทศไทยแล้วเนี่ยมันจะดีกว่า Altis ยังไง ประมาณนั้นครับในคลิปวิดีโอนี้ คือถ้าหากเราดูจากรูปนะครับคุณผู้ชม คือประตูด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นประตูแบบสไลด์นั่นเองครับ มันจะไม่เหมือน Toyota Altis เนาะที่เราจะต้องเปิดออก เพราะฉะนั้นครับการขึ้นลงหรือการโดยสารแล้วก็ความสะดวกสบายในการเข้าออกตัวรถเนี่ยมันคนละเรื่องกันอยู่แล้วครับคุณผู้ชม dimension ของมันครับความยาวจะอยู่ที่ 4,400 มิลลิเมตร กว้างอยู่ที่ 1,695 มิลลิเมตร สูงอยู่ที่ 1,750 มิลลิเมตร และฐานล้ออยู่ที่ 2,750 มิลลิเมตรนั่นเองครับ ทางด้านขุมพลังของมันจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบนะครับ ขนาด 1.5 ลิตร 1,496 ซีซี ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าระบบไฮบริด THS 2 นะครับ รีดกำลังแรงม้าสูงสุดได้อยู่ที่ 74 แรงม้า และก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 111 นิวตันเมตรนั่นเองครับ และทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT ครับ ขับเคลื่อนล้อหน้าพร้อมรองรับเชื้อเพลิงก๊าซแบบ LPG ล้วนด้วยนั่นเองครับคือถ้าเกิดเป็นแท็กซี่คันนี้นะฮะคุณผู้ชม ถังบรรจุก๊าซ LPG ของมันจะบรรจุอยู่ที่ 52 ลิตรนะครับ ก็คือต่อการเติม 1 ครั้งเนี่ยจะวิ่งได้ประมาณ 400 กิโลเมตรนั่นเองครับ แล้วก็เป็นรถยนต์ 5 ที่นั่งเนาะ รองรับผู้โดยสารทั้งหมด 5 ที่นั่งนั่นเองครับ คือความสะดวกสบายในการเข้าออกตัวรถ และก็การโดยสารเนี่ยมันจะค่อนข้างดีกว่านะครับ เพราะว่ามันเป็นประตูสไลด์ข้างเนาะ แต่มันอาจจะขัดใจคนขับนิดนึง เพราะว่ากำลังของเครื่องยนต์มันอาจจะแรงสู้ของอันติดไม่ได้นะฮะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้าเกิดว่ามาในรูปทรงเดียวกัน ผมว่ามันอาจจะเป็นทิศทางที่ดีนะครับ ที่แท็กซี่ประเทศไทยจะออกมาในรูปแบบเดียวกันคุณผู้ชม คือญี่ปุ่นเขาจะหน้าตาแบบนี้หมดเลย เป็นกฎหมายของเขามั้งผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับข้อนี้ แต่ว่าความสะดวกสบายเนี่ยมันคนละเรื่องกันนะสำหรับผู้โดยสารถึงเรามองจากรูปเนี่ยดูภายในมันอาจจะแคบไปสักนิดนึงนะฮะคุณผู้ชม ซึ่งแท็กซี่ญี่ปุ่นจริงๆเป็นยังไงผมก็ไม่เคยนั่งนะ ผมต้องขออภัย เพื่อนๆคนไหนเคยนั่งแท็กซี่ญี่ปุ่นเนี่ยลองคอมเมนต์แชร์กับเพื่อนๆให้ฟังนิดนึงนะครับว่าแท็กซี่ญี่ปุ่นเนี่ยเขานั่งสบายจริงไหม นอกเหนือจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมด้านความสะดวกสบายในการขึ้นลงรถแล้วเนี่ยคือผู้โดยสารที่เป็นผู้โดยสารพิเศษที่ใช้วีลแชร์อะไรประมาณนี้ครับก็สามารถขึ้นได้นะก็คือเบาะด้านหลังนี้เขาสามารถพับขึ้นได้คุณผู้ชมแล้วก็มีสะพานเหมือนสะพานลากวีลแชร์หรือว่าดันวีลแชร์ขึ้นนั่นเองครับพร้อมกับตัวล็อกด้านใน อาจจะเป็นรถยนต์ที่เหมาะสำหรับงานบริการจริงๆก็ได้นะครับสำหรับรุ่นนี้